อยากดูวิดีโอใน Facebook แบบไม่มีตัวหนังสือมาบัง มาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน Facebook จากนั้นแตะเข้าไปในคลิปวิดีโอที่เราอยากจะรับชม พอเราแตะเข้ามาค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าในหน้าจอคลิปวิดีโอของเราค่ะ จะมีข้อความมีรายละเอียดต่างๆค่ะ หากเพื่อนๆค่ะ ไม่อยากให้รายละเอียดส่วนนี้บังหน้าจอวิดีโอของเราในระหว่างที่เรารับชมวิดีโอค่ะ มองดูจุดสามจุดด้านล่างขวามือตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าโหมดเคลียร์ตรงนี้ค่ะ และเราจะสังเกตเห็นว่ารายละเอียดต่างๆบนหน้าจอของเราค่ะ ได้หายไปเรียบร้อยแล้ว ตรงส่วนนี้ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่เป็นในส่วนของโฆษณาที่ระบบจัดมาให้ค่ะ และหากเพื่อนๆค่ะ อยากให้หน้าจอวิดีโอกลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และจะสังเกตเห็นว่ารายละเอียดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความกลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดออกจากหน้านี้ได้เลย
เพียงแค่นี้เราก็สามารถดูวิดีโอใน Facebook แบบไม่มีตัวหนังสือมาบังเราแล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ